จะว่าไปกวดเบิ่งหั้นนะถ้าว่าเพิ่น
โดย
เว้าว่าเป็นโรคมะขลังอะลีเนาะหรือว่าเป็นโรคขลังบวมอะลีนี้
โดย
แม่นๆ
เจ้าจ้ำใส่เลนอันนี้ก็ได้หรือว่าให้มันซ้ำกันกับเจ้าบ่ โอเค
ได้เออ
นี่
ถ้าว่าเป็นโรคมะขลังอะลีนะข้อที่ว่าเพิ่นให้คลำนี่เท่าที่แบบว่า
สิโอมใส่นี่เนาะ
ท่านหมอเพิ่นเคยแนะนำเพราะ
โอ้ ไปกินก่อนแหละ
บ่แม่นว่าจมหาดอกบ่ต้าก็เคย ปวดที่นะไปแล้วเพิ่น
เคยเป็น
มันว่ามะขลังบ่ค่อยดี
กำลังหยังไงล่ะ
ชิ้นงัวชิ้นควายนี่เพิ่นบ่ค่อยให้กินนะ แบบว่าโดนๆกินเทื่อซี่นะกินบ่ให้กินในจำนวนหลาย สองเผ็ดเค็ม แล้วก็ปลาแดกนี่ก็พิษ
แม่นนี่ก็คลั่มปลาแดกนี่ก็บ่ได้กินเลย
ปลาแดก ปลาแดกนี่มันสิ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็อยู่บ้าน ดงกึมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นมาหาทาง ครอบครัวของ สาวนางหรือว่าครอบครัวของแม่แต่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ ถือว่าบ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่นแต่โดนๆเนาะบ่าวต้าก็เห็น ในคลิปบ่าวจิตบ่าวแสนขึ้นมามื้อนั้นแหละ เพราะว่า แต่ก่อนเนาะก็เคย ได้รับการช่วยเหลือเรื่องบ้านเรื่อง น้ำซุมน้ำสร้างหลายๆแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางครอบครัวแม่แต่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าช่วงหนึ่งนี่ทาง สาวนางเพิ่นก็ บ่ได้อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมาก็บ่ค่อยเห็นดอก แต่ว่าน้องๆเพิ่นก็จังใด มามื้อนี้สิบ่แล่นปบบ่ต้าบ่น้อเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่เก่านี่โว้ยพี่น้องเอ้ยปบแซวแซว โดนๆพ้อกันเทื่อนึงเพิ่นก็ปบหัวแท้หัวแทดเพิ่นก็ได้ บัดนี้ยังปบอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โธ่ ถือว่าหลายคนอยู่ได้มื้อนี้ ฮะซั่นมาถามข่าวๆทางบ่าวจิตก่อนโดยสบายดีบ่าวจิต
สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ฮ้อน ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนบ่ เพิ่นว่าพายุสิเข้ามื้อวันที่11 จัก
เบิ่งในนั่นว่าประมาณบ่ายโมงนี่แหละ
จักสิฮอดเฮาหรือบ่แหละนะแต่ว่าเริ่มเข้าแต่ที่8ก็มื้อนี้ก็มาหาทางสาวนางเพิ่นคือเก่าเนาะ
บ่ายโมงวันนี้ สาวนาง
เป็นจังไดเรื่องราวของเพิ่นเพิ่นได้เล่าให้เจ้าฟังอยู่บ่
โอ้จากมื้อนั้นก็มาพร้อมกันกับทางบ่แสนนะมื้อนั้นก็ได้มาก็ ทางอันน่ะแม่เพิ่นได้ทักแชตมาบอกบ่แสนเพิ่น แล้วก็ส่งรูป สาวนางเพิ่นนั่นแหละ ส่งมาก็ พากันถามกับบ่แสนสองคน ถามสองรอบพุ่นเด้ ว่า แม่นลูกคนใดว่าซั่นน่ะนะ <laughs> บ่จื่อเด้
คนละแนวเลยเนาะ
คนละแบบคนละเบอร์เลย
เป็นจังได๋แบบว่า เพิ่นติดต่อมาหาเองบ่โอ
แม่นๆๆเพิ่นติดต่อ้ทาง
เพิ่นขอความช่วยเหลือ
แม่ ทางอันน่ะแม่เตเพิ่นขอความช่วยเหลือ
เพิ่นน่ะเป็นโรคอีสังเจ้าฮู้แหละ
บ่ได้แม่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้เลยไปกวดอยู่โรงหมอก็บ่จัก
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าทาง FC เพิ่นก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์โรคไตเพิ่นว่า FC ได้
แม่นว่าตาก็คือกันเพราะว่าถ้าไตบ่ทำงานนี่บ้านเฮาเอิ้นหมักขลัง
คือกันบ่ ถ่ายก็บ่ได้ถ่าย ถ่ายเบาก็บ่ได้ถ่ายเบา
แม่นแม่นอันนี้นะจากประสบการณ์ที่เคยเห็นคนในบ้านแม่นแล้วก็
เคยเห็น
น้องชายของพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวจัน แต่ว่า บ่ว่าขออนุญาตนำซะว่าบ่ทายเบาทายหนักแล้วถือว่า แล้วก็ตัวบวมนะตัวบวมหน้าไข้หน้าบวม
แม่น บวม
บ้านบ่าวต้าเลยเอิ้นหมักไหหลังเสื่อม
น้องชาย ของบ่จิตเองนะ
จะลืมแล้วเห็นบ่อาการเราเห็นบ่
จะฮู้อยู่ ชื่อฮอดหน้าฮอดตาเพิ่นแหละนะ
ไข้แม่นบ่ไข้บวมที่แรกนี่จ้อยแม่นบ่
ก็บ่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าผู้นั้นน่ะเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้นั้นน่ะเนาะ
แม่น เพราะว่า
บวมลักษณะเดียวกันเลยเนาะ
คู่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเว้าหลอนๆเว้าบอลมันเบิดซะ ซาที่เห็นวัยรุ่น หลายๆคนก็คือสิได้ยินข่าวอยู่ดอกคู่มื้อนี้นะ
อะไร
หนึ่งกินใบกระท่อมนะกินน้ำกระท่อมนะ
มีส่วน
น้ำกระท่อมลาย มีชวนแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์กินสิ่งที่ว่ามันบ่สะอาดที่นะ บัดนี้น้องเพิ่นนี่ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นช่วงหนึ่งแม่นบ่ ยันว่าแล้วเฮาไปสิฮู้เนาะ คนเฮามันก็บ่เว้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างปานนั้นดอกนะ
กินน้ำท่อมบ่ติ
อันนี้คือ คนในบ้าน พี่ปัจจุบันนี่ก็หลายคนสินะ
ที่ว่าเป็นแบบนี้นะ
เป็นแบบนี้
กินน้ำท่อมเนาะ
อันนี้นะจากที่ชาวบ้านในบ้านน่ะเป็นเห็นบวมไข้ขึ้นอะไรได้บ่จิต ก็
เนาะ
บ่ขออนุญาตน้ำฮอดมีเลือดพุ่นนะไอนะเลือดออกน้ำนี่ แต่ว่าเอ้าพี่น้องเอ้ย
เป็น ตาสงสารเพิ่น
แม่น
ผู้แรกมื้อนี้ก็สิเข้าไปพร้อมกันกับทางบ่าวต้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าตะกี้นะ น้องเรานี่หน้าตาจบหน้าตางามอะนะ
คนบาง
เอ้า
คนบางห่างน้อยนะ
บ่ตาก็ยังบ่อยากเชื่อกันเฮ้ยมันเป็นจังได๋หั้นนะ
คนละเบอร์เลยได้ นอนอยู่จักตัวนี้ก็นักกระตนกระโตคนว่า
เรามีลูกพร้อมบ่
มีลูกคนนึง้
โอ แสดงว่าเราไปพุ่นเรา
เราเลยผัว
ลูกผัวครับกลับมานำกันอยู่บ่
แม่นยืมกัน
แล้วเขากล้องอยู่บ่
มา ผัวในยังบ่เคยจักเทื่อ
เป็นจังไดเนาะต้องครอบครัวต้องเข้ากล้องได้แต่เมียก็แต่ยังเป็นสาวยังงามกี้อยากปบเรื่อยเด้
ยังบ่จัก ผมเนาะ
ไหลเอิ้นเอา
ต้องถามเบิ่งก่อนเด้ผัวเราอยู่นำบ่เนาะ
เนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า FC ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากให้พร้อมหน้าเพียงตาแม่นบ่เพิ่นสิช่วยเหลืออิหยังหั้นนะ แต่ว่ายังดีเด้เคสเรานี่เป็นเคสเก่าที่ว่า FC หลายๆคนเพิ่นก็พอฮู้แน่แล้วนะ
โ
เพิ่นถามหา แม่นดอกไปเถอะเนาะเฮาก็
ไปซะ
หลายๆคนเบิ่งชมนำกันนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดมี แนวคิด จังใดหรือว่ามีวิธีรักษาจังใดก็มิ่นมาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นะอาการทั้งสาวนางเพิ่นก็ถือว่าโอ้ยหน้าไข้หน้าบวม เห็นในคลิปเขาบ่แซนเพิ่นมื้อก่อนหั่นโดยสบายดีบ่แซน
โดยสบายด
โดยแม่นอียู่บ่บ่แซนก็อันนี้ก็ได้
เนาะ บ่แม่นบ่
บ่
เนาะ
บ่ได้คิดว่าท่านหมอท่านหยังกันเนาะ
<laughs> เอาเนาะกำลังไปเบิ่งอาการเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
ใช่ ใส่แมสพร้อม
<laughs> แม่นอยู่พี่น้อยเนาะ
มีมื้อนี้มีข่าวดีจังไดมื้อนี้
อันนั้นมามอบเงินให้เพิ่นว่าตาย
โอ
มอบเงินให้เพิ่นไปหาหมอ
้ หาหมอเป็นค่าหืดค่ายา
ไปกวดเบิ่งอีกหั้นแหล้วเนาะ ไปกวดไปหยังเบิ่งอีกพี่น้อยเนาะว่า
โดย
อยากรู้ว่าเป็นหยังแน่นะเป็นหยังกันแท้เนาะคือตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่า
โอ้อาการ
ยังบ่ฮู้ยังเฮายังเว้าบ่ได้ว่าเป็นหยังซี้นะเนาะแต่ว่าทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายอยู่ว่าส่วนหลายก็ ทางน้องเป็นโรคไตบ่ว่าซั่นนะ เพิ่นก็
ไตเนาะไตวายไตเสื่อมไตบ่ทำงาน
ว่ากันเข้ามา แม่นมันก็เลยเฮ็ดให้คอย
หรือว่าบ้านเฮาก็มักขลัง
แม่น
ทำงาน
บวมตอนนี้ก็เพิ่นก็นั่งอยู่นั่นแหละว่าตายก็
โดย
คือเป็นห่วงก็คือลูกเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ลูกน้อยก็กินนมเพิ่นแหน่บัดนี้นะ
บัดคือว่าแล้วแม่ก็ เป็นไส้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่ บ่สบายบัดนี้นะก็เลยเป็นห่วงเนาะ
<sighs> ไปจะเดียวสิเข้าไปถามไทยเบิ่งเพิ่มเติมน้ำกันอีกเนาะ
โดย ถามไถ่เบิ่งดู โดยท่านใดเพิ่นอยากช่วยก็
โดย
ช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สมทบกัน
เดี๋ยวพอได้ให้ทางเพิ่น ไปหาหมอเล็กๆน้อยๆพี่น้องเพิ่มเติมกัน
แม่นค่าหืดเพราะว่าค่าหืดค่ายาเฮาก็บ่จักว่าสิเบิดเท่าใดเท่าใดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ไปจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คือจะได้ พ่อเพิ่นเลื่อยอีดอกบาดนี้เพิ่นขึ้นมาบ้านแล้วช่วงหนึ่งทำ ไปเฮ็ดงานแล้วว่าซั่นเนาะบ่ได้คอยอยู่ โธ่จังใดบาดนี้รถก็คือว่ามีแต่ตีนเดียว โกยบาดนี้ สิขี่แนวใดเป็นบาดนี้ เนาะ คักกะลีพี่น้องเอ้ย โธ่ บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนพี่น้อง มาบัดนี้ก็ถือว่า มีการเนาะเปลี่ยนแปลงไปอยู่เฮือนซานลั่นแป้นเรา สะอาดสะอ้างเนาะเกลี้ยงกวยขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็คือสิเคยเห็นเนาะตอนแรกๆที่เข้ามานะ ทางบอต้าทางทีมงานก็พยายามบอกน้องเพิ่นพากันเสียหญ้าเสียยุเก็บกวาดอิหยัง พี่น้องเพราะว่าตะกี้เป็นกระทบกระแทบบัดนี้ถือว่าเกลี้ยงกวยสะอาดงามตาขึ้นหลายแล้วเนาะ เอาทางบอต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านดงกึมพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนของสาวนางเนาะ หรือว่าครอบครัวแม่แต่พี่น้อง เพิ่นก็ อยู่พร้อมหน้าเพียงตาอยู่บ่มื้อนี้วะ เพราะว่ามาแต่เก่ากับน้องๆเพิ่นก็ปวดเปีย <laughs> บ่ค่อยจะเข้ากล้องบ่ได้อายเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เข้าจ้าเอทันแล้วก็จังได้เข้าจ้าเอบ่ทันก็โป๊บเพิ่นก็ได้ ว่ายังอายๆอยู่เพิ่นก็ ปะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใช้เว้นเขาไปทางใดแล้ว เบิ่งโค้งไปทางนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็สิถ่ายพร้อมกันกับบ่จิตว่าซั่น โอ้ยทางนั้นก็เถิกให้เถิกหน้าควันตรวจอยู่เนาะ เลือกเลย โอ้โดยสบายดีเด้อ โดย สบายดีสาวนางเนาะ โอ้ยเนาะจื้อแทบสิบ่ได้
เป็นผู้ใหม่แล้ว
แม่นเป็นผู้ใหม่แล้วบัดคือผู้อวบแท้เนาะบาดนี้ <laughs> มูชะด้วยล่ะ
อนุญาตไหมลูกไหม
โอ้ยลูกชาวจุดใหญ่เนาะมาบัดนี้
อนุญาตไหม
โอ้ ถ้าบ่กลับขึ้นมานี่บ่ฮู้แล้วบ่มีครอบมีครัวมีลูกสาวแล้วนี่ ใช่จะพอเพิ่นเด้ บ่กล้าเข้ากล้องอีกแล้ว ลงมาให้เห็นเลยนะจักบาทเนาะ <laughs> โอ้ย ลงมานั่งน้ำกันนี่นะ
บ่กล้าเลย
<laughs> บ่กล้าอายเห็นหยังเนาะโอ้ยไผสิว่าไปช่าง FC เพิ่นยังอยากเบิ่งพร้อมหน้าเพียงตากัน เพราะว่าเฮาก็เคยได้รับการช่วยเหลือหยังมาหลายๆอยู่บ่มีไผว่าหยังดอก อ่ะน้องๆฮะ
ลาบ่ย้านบ่แม่ แม่
เจ้านี่แล้ว
บ่เว้าบ่อยากได้
เว้าบ่อยากได้เว้าบ่อยากได้เฮงชัยมันจังได้ยินคัก หนีบรถเอาฉันมันบ่แจ้งไงเนาะ <laughs> หนีบรถ บ่ได้เจ็บติบ่ได้เจ็บบ่หยังบ่เว้าโลดเนาะ
บ่ได้เจ็บมันเมื่อยแล้วก็มันหายใจยาก
ขึ้นมาได้จักเดือนแล้ว
ทิศหนึ่งอะ ทิศปลาย
ทิศหนึ่งทิศปลายล่ะ
อ๋อตะกี้น่ะเจ้าเฮ็ดงานหยังเกาะ
ขายเครื่องธรรมดานี่แหละ
โอ้ขายเครื่องธรรมดานี่
ให้เครื่องน้ำเวียดน้ำ
โดย
อ๋อฮู้แล้วสาเหตุเราบ่อยากหนีไม้น่ะลูกเราเนาะ
จีน
มาให้อ้ายก็ได้ซั่น โอ้ขายเครื่องแล้วก็อยู่น้ำครอบน้ำครัว เนาะ
ได้ลูกแล้วแห้งบ่ยากลูกหน่อยแล้วก็แห้งบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
โดยมาบ่จิตโดยสบายดีสบายดี มีแต่ คือเว้าแหล้วเนาะบ่จิตเขาอ่านเบิ่งมิ่นกับ FC เพิ่นว่า ยันไตบ่ดีว่าซั่นหรือว่าบ้านเฮาก็มักขลังหั้นนะแม่
แม่นโดย
ยันมักขลังบ่ดีแต่ว่าไปกวดได้เพิ่นว่าจังได๋ใช่ไหม
ไปกวดกับเพิ่น โรงหมอ103เพิ่นว่าเกี่ยวกับไขลังอยู่
โอ้ขลัง
นะเนาะ
แม่น
นี่เจ้าไปบ้ายขึ้นมานั่งนี่ก็ได้
จังคือเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ว่ามีส่วนอยู่ไขลังหั้นนะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันบ่ได้บ่งแจ้งหั้นนะ หั้นเด้
แต่ว่าเจ้าบ่ได้เจ็บแอวเจ็บหยังบ่เนาะ
ปวดกระโต
โอ
มีแต่ปวดกระโต้ซื่อๆเพิ่นว่า
มีแต่ปวดกระตนกระโต
แอวหั้นน่ะบ่ได้เจ็บ
แรกๆเลยก็แบบมันเริ่มไข้ขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยบ่รู้ว่าวืบทีเดียว
เริ่มไข้ขึ้น
โอ้
เริ่มไข้ขึ้น
คันในตาเพิ่นตะบิดเลย
คัน
ทำบิดคัน
คันในหูในตาในหน้าในตาเนาะ
ร้อน
แม่น
บ่ตาก็จักสิว่าจังใดแล้วซั่น
แม่ก็ว่าเป็นประดงตาบ่จักว่าคันในตาเนี่ยอันนั้น
โอ้ยเป็น
คันแต่นั่นหน้าตาชื่อเนาะก็โตบ่ได้ขึ้นแม่นบ่
ตอนแรกๆอันใด
มันก็ค่อยขึ้นคือกันนั่นแหละมันก็ค่อยยืนขึ้นยืนขึ้นแหละค่อยขึ้น
หากเดี๋ยวนี้น่ะคันเบิดบ่ รู้สึกบ่
บ่ได้คัน
ในแขนในหน้าขาแบบนี้หั้นนะ
บ่ได้คันแล้วมีแต่มันเข่งมันเบ่งมันเข่ง
แบบคล้ายๆคือแบบยามแตนตอดเฮาแล้วเนาะ
บ่ได้คัน คัน แม่น
มันเข่งมันเบ่งนะ
แม่นแนวนั้นแหละ
ตาย
แต่ว่าเป็นนักนี่คือสิเป็นดวงตาเห็นบ่ ขอบ
จนดำเนาะ
ขอบแดงเลยขอบดำเลย
มันคันเด้มันคันเพิ่นก็
โอ้ย
สีถู
ชาวว่าบ่ฮู้ผ่านมาอันแบบย่างไกลถอกไกลทางนะห้วยยายนี่ผัวเราตีบ่พูดแล้ว
อืมให้พ่อเพิ่นได้ซะ
แต่ว่า
คิดถึงเพิ่นบ่บ่
<laughs>
บ่
กล้าเข้ากล้อง
เพิ่นบ่กล้าลงมา
บ่
ดอก
เพิ่น
ได้เนาะเห็นเด้เนาะ
บ่กล้าเข้ากล้องดอก
นั่นแหละแต่ว่าเจ้ามาเจ้าเห็นอยู่บ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นะ มาสองเทื่อบ่ก็เห็นอยู่
ลงมาเบิ่งเพิ่นเป็นหยังเนาะ
<laughs> ว่าแล้วก็ที่ว่าเจ้าฮู้ว่าจะเริ่มเป็นนี่ได้จักเดือนแล้วซะเนาะ
เดือน เดือนปลาย
เดือนปลายโอ้ อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อเนาะเพราะว่าก่อนเฮาสิฮู้สาเหตุตัดหยังก็แบบถามก่อนและแบบอยู่พุ่นเจ้าก็กินเหล้ากินเบียร์เก่งบ่ โอ้แบบ
บ่แล้ว
บ่ได้คอยแบบกิน
บ่ได้กินเลย
แต่ว่าน้ำท่อม
น้ำท่อมน้ำแท่มได้ฉัน
โอ้ยแฮงไกล
บ่ได้กิน เพราะว่าอันนี้นะเว้า คนในบ้านแล้วนะ
แม
คนใน่บ้านน่ะ3คนแล้ว
น แม่นอันบ่อันบ่เคยเฮ็ดดอกอันนี้มัน
เห็น แต่ว่า
ได้ลูกน้อยแฮ่งเต็กแล้วมันบ่เฮ็ดแหละ
แม่นแต่ว่า ไตบ่ดีนี่มันก็หลายอย่างหนึ่ง
แต่หมู่
เกิดจากหลายสาเหตุเนาะ
กินน้ำบ่สะอาดกินเผ็ดกินเค็มหลายสินะกินซีนหลายมีส่วนนะ
แม่น แม่น แม่น
กินเผ็ดกินเค็มกินมันกินซีนกินหยังตอนเฮาอยู่โรงหมอเนาะ
แม่นแหละ
โอเคเพิ่น
ไปอยู่พุ่นกินหยังแน่ซะหลายที่สุด
มีแต่ซื้อกินทั้งนั้น
บ่ได้กินหมูกระทะบ่
อยากหยังก็ซื้อกินโลดแหล้วเพิ่นอยู่พุ่นก็ได้เนาะกินข้าวต้มขนมไปมื้อนั้นนะแบบว่าคันเหล้าเบียร์น่ะ
โดย บอกก็ว่าแล้วก็บาดมันเป็นเนาะ
แม่นเหล้าเบียร์น่ะบ่ได้กินดอก
จะเอจะเออย่าให้เด้ออย่าให้เด้อแม่ตีได้ บ่าวบ่ซื้อนมต้อนได้บ่าวมีนมอยู่นี่
บาดเป็นเนาะคือว่าน่ะ
โอ้ยจักบัดมันอยากเป็นจักมันเป็นแนวใดจังว่า
แม่นบัดเป็นบ่ติไผ
มันก็ดีๆอยู่แต่เกิดมาบ่เคยประสบหยังจักเทื่อได้เพิ่นนี่นะ
บ่เคยเป็นนู่นเป็นนี่มาก่อน
เป็นไข้เป็นหนาวก็บ่เคย
ใช้ของนะเบิ่งดู
บ่
เอาของมาเบิ่งดู
เด้
โอ้เพิ่นสานของงามได้พุ่นน่ะเนาะ
ใช้ของขายนะฮะ
ยังบ่ทันแล้วอยู่ยัง้ก้นมันยังอันนั้นมัน
โอ ย เป็นเนาะเราเนาะเก่งเนาะ
เก่ง
หน่วยนึงเท่าไหร่แหละ
นี่นะ 20,000 25,000
เอ๊ะเบิ่ง จับเบิ่งก่อนนะ
แต่ว่าก้นมันยังบ่แล้วตีนมันยังบ่ทันใส่เด้
โอ้โดยสบายดีเด้อ ใช้ตัวมันแล้วได้ซะ
ขายหมดเลยเด้
ตัวนี้ได้นี่
แล้วนำกับประธานก็จะมาเอานะเมื่อวานนี่
ชะโม มีตีนมันนี่ขายบ่เท่าไหร่นี่
รุดรอรุดราคาบ่
รู้ราคา
มันยังบ่แล้วเนาะ
บ่หยอกหยอกก่อน เพราะว่าจังซั่นแหละมันก็บ่ถือคู่เลยเนาะ ถือมันได้ใช้ของอยู่ว่า
สร้างได้เฮ็ดว่าบ่
แม่นแต่ว่าอ้าวเนาะที่หลักๆมื้อนี้ก็นี่แหละมาถามเบิ่งอาการของ สาวนางเนาะ
เดี๋ยวนะ
สาวนาง ว่าจังได๋ไปหาหมุดหาหมอก็ว่าบ่ได้คำตอบอีหยัง
แม่น
มีแต่ว่าคร่าวๆคือกันว่า มะขลังบ่ค่อยดี
แม่นโรงหมอ103โรงหมออันไชเศรษฐาแฮ่งบ่ฮู้หยังเลยพ้นกวดก็ยังบ่ได้เลยโรงหมอไชเศรษฐาน่ะ ไปโรงหมอเมืองเล็กๆน้อยๆน่ะก็แฮ่งแล้ว
บ่จักเลยเนาะ
บ่จักเลย
แฮ่งบ่จักเลย มีแต่ได้ข่าวแต่โรงหมอ103นี่ว่าเกี่ยวกับอันไขลังนี่นะแม่น
ขลัง
เพิ่นว่าอัน
เนาะ
มันงาน
เรื่องเป็นอิหยังก็เพิ่นว่ามัน
ค่าฮักซุ่มฮักษานี่ก็แม่นบ่ฮู้เนาะว่าเท่าใดเท่าใดสินะมีแต่เฮาไปแหละ เพิ่นให้เสียเพิ่นค่าใช้จ่ายหืดยาเท่าใดก็จังว่าเนาะตัวนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นหลายเนาะ
โอ้ยบ่อยากว่า
บ่ว่า
คือทั้งแม่ได้ซะทางใดนี่
แม่ดองเพิ่นอยู่พู้น
แม่ดอง
ดองกันแล้วเพิ่นมา
ก็เดียวว่าน้ำลงมาแต่เวียงพุ่นนะ
ซอง บ่
บัดผัวได้จะเป็นคนอยู่ไสอยู่เวียงบ่
เพิ่นอยู่เวียง
คนเวียงเลย
แต่พ่อเพิ่นยังอายกล้องอะดอกไทเวียงเนาะ บ่ลงมาจังอย่าว่าแต่ผัวกูวะสาวนางเพิ่นตะกี้ก็โอ้ยปบเข้าแต่ป่า เนาะ <laughs>
อ๋อ
เดี๋ยวแหละเอ้า
คือว่าบ่เคยเป็นจักเทื่อแม่ก็ว่าโอ้ยบ่จักแนวสิเฮ็ดเลยบ่จักแนวสิ อันนั้น
บาดมันอันนี่แหละแม่เอ้ยเนาะเหตุใดมันเป็นแล้วก็หาวิธีรักษาช่วยกันนั่นแหละ
แม่น แม่น
มื้อนี้บ่แสนเพิ่นมามอบเงินให้เท่าใดซั่น
5 ล้านปลาย
เอาเกือบ
5 ล้านกว่า เนาะ
5 ล้าน
จำเป็นเงินบาทก็เกือบหมื่นเนาะ
5ล้าน 5 แสนบ่เท่าใดก็5 ล้าน5 แสน
เกือบหมื่น
เกือบหมื่นซะบ่ได้ก็ใกล้
พอได้ไปหาหมอบัดโรงหมอแถวนี้ทางใดจะใกล้ไหม
โดย โรงหมอนี่มีแต่โรงหมอเมืองเรานี่มันสิรู้บ่
สิไปห้องหมอใดคำว่าไป
บ่าวแสนนั่นแนะนำให้ไปโรงหมอแขวง
ห้องหมอสวรรค์บ่
อ๋
แม่น
ห้องหมอแขวงด้วยซั่น
อ
แม่น
ไปบ่อนมันใหญ่โลดสินะ
แม่น บ่อนมันสุดไปเล็กๆน้อยๆเพิ่นแฮ่งเสียเงินไปบ่ติกบ่ตอกบ่รู้หยังเลยบัดแฮ่ง
แม่นแต่ว่าคือ FC เพิ่นแนะนำมาน่ะแม่นอยู่ว่าให้ไปทางฝั่งไทยเนาะบ่จิเนาะแต่ว่าค่าใช้จ่ายสินะ
โดย แม่นเราสิเฮ็ดบัตรอีกเด้บัดนี้ไปคนเดียวก็บ่ได้อีก
งบประมาณ
แม่น
บัดนี้นะ เฮ็ดบัตรก็ต้องเฮ็ดได้2 3คนเฮ็ดอีกบัดนี้
ค่าใช้จ่ายมันสูงพี่น้องเนาะแต่ว่าถามว่าอยากไปรักษาอยากไปบ่นี่อยากไป
แม่น แม่น
แต่ว่าค่ารักษามันสูง
ก็แม่ก็บ่อนใดดีๆก็แฮ่งอยากไปแหล้วเนาะเพราะว่าแต่มันเกี่ยวกับ
เอ้า โดยเอ้าเจ้าจับท่าข่อยถามท่าข่อยเด้อข่อยไปเอาขนมมาให้น้องเพิ่นก่อน
เนาะ ก็คือว่าหั้นเนาะ อันนี้ก็บ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอา หานมเนาะหานมเด็กเย็นมาพร้อมเพราะว่าเห็นทั้งน้องเพิ่นเนาะผู้น้อยน่ะกินนมแม่
โดย
ครับอีกอย่างก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ เป็นห่วงนำแน่
แม่น
เป็นห่วงเรื่องลูกเต้านำแน่เนาะเพราะว่า
แม่น
มันเกี่ยวกันเด้นี่แม่นบ่แม่
แม่นแหละ
เกี่ยวกันเนาะเวลาแม่เป็นไข้เป็นหนาวนี่กินนมแม่นี่ลูกก็เป็นคือกันแม่นบ่
ไข้นำแหล้ว
ไข้นำแม่นบ่
ก็เป็นไข้ก็ไข้นำแหล้วก็เป็นพยาธิใดๆก็ย้านติดนำหั้นล่ะเว้าซั่นเสียเว้าแจ้งๆนั่นน่ะซะดอก
เอ อนั่นแหละ นั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นจึงว่าเอ้าซื้อหม้อ
หม้อพร้อมหม้อต้มน้ำพร้อม
หม้อกาเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือนมแบบนี้เพิ่นยังบ่ทันได้กินแม่นบ่
ยัง
ยังบ่เคยบ่
กินแต่น้อยๆพู้นแหละแต่เกิดแต่แรกเกิดแม่นมยังบ่มีน่ะซื้อให้กินแล้วก็นมแม่มีแล้วก็กินนมแม่ตลอดเลยบัดนี้
บ่ ลองเอาให้ทั้ง เพิ่นกินตัวนมนี่ไปนำเนาะ
โดย
เพราะว่า
ใจก็อยากให้ออกบ่อยากให้กินเลยแหละนมแม่นี่
แม่นๆให้ออกก่อน
แม่น
บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยน้องๆถ้าให้น้องเพิ่นดีก่อนเนาะจังกิน
<laughs>
เนาะนอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่หลับปานใด
นอนบ่หลับบ่
มันยากเดะมันนอนยากแบบว่าคันมันไข้แล้วมันนอนยาก
จากมื้อนั้นกับมื้อนี้เป็นจั่งใดลุงหรือว่าคือเก่า
บ่ได้ลงแล้วมื้อนี้ มีแต่มื้อลูกซุมลูกมามื้อนั้นกับมื้อวานนี่หั้นไข้แหน่เบาแหน่บัดมื้อนี้ผัดหนักขึ้นอีกแล้วมื้อนี้
ฮะ ใครแน่ มื้อนี้ขึ้นอีกแล้ว
มันแบบว่าหนักแข้งหนักขาขึ้นมาอีกแล้วมื้อนี้น่ะไข้นี่ก็บ่ลงนี่ๆๆมื้อวานมื้อซืนนี่หั้นลงอันนี้
เป็นคอนี่เนาะคอนี่เนาะ
แม่นมันไข้มันยืงหมดนี่ก็ยืง
ท้องได้ให้กินข้าวกินน้ำได้นี่ฮะ
เครื่องเบิ่งนี่น่ะกินก็กินบ่ได้หลายกินแล้วก็คับแล้วอังกินแล้วก็อยู่ยากคันกินกินได้อยู่ข้าว
ถ่ายเบาจักเทื่อแล้วมื้อนี้
ยากอยู่ ถ่ายเบาเพิ่นยังบ่ได้ถ่ายมีแต่ไปถ่ายหนักแต่ว่าสองเทื่อแล้วบ่ถ่ายหนัก
ถ่ายหนักก็หลายอยู่บ่น้องบ่ขออนุญาตนำ
หลายอยู่
หลายอยู่
ถ่ายแล้วก็เมื่อยใจอยากขาดเลย เช้าหายใจวาบๆเลยคันไปถ่ายหนักก็ได้ มาก็ได้เอาวีๆกันแล้วเมื่อย
ไปถ่ายไปห้องน้ำไปซื้อก็เมื่อยติ
เมื่อย ไปห้องน้ำ
โดยเอาบ่ตาเพิ่น
หัวไม้ให้ก่อน
เนาะ
ไว้ให้น้องเพิ่น
ขนมมาต้อนบ่
มาต้อนน้องเพิ่นเนาะ เอามีแต่ว่านั่นแหละท่าน จะว่าไปกวดเบิ่งหั้นนะถ้าว่าเพิ่น
โดย
เว้าว่าเป็นโรคมะขลังอะลีเนาะหรือว่าเป็น
โดย
โรคขลังบวมอะลีนี้
แม่นๆ
เจ้าจำไทเลนอันนี้ก็ได้หรือว่าให้มันช้ำกันกับเจ้าบ่
ปดนี่นะ
โอเค
นั่น
ปดนี่นะ
อันนี้
ถ้าว่าเป็นโรคมะขลังอะลีนะข้อที่ว่าเพิ่นให้คลำนี่เท่าที่แบบว่า
สิโอมใส่นี่บ่
ผมให้หลาน
ท่านหมอเพิ่นเคยแนะนำเพอ
โอ้ ไปกินก่อนเลย
บ่แม่นว่าจมหาดอกบ่ต้าก็เคย กวดทีนะไปแล้วเพิ่น
เคยเป็น
มันว่ามะขลังบ่ค่อยดี
คลำหยังไงล่ะ
ชิ้นงัวชิ้นควายนี่เพิ่นบ่ค่อยให้กินได้ แบบว่าโดนๆกินเทื่อซี่นะกินบ่ให้กินในจำนวนหลาย สองเผ็ดเค็ม แล้วก็ปลาแดกนี่ก็พิษ
เผ็ด
แม่นนี่ก็คลำปลาแดกนี่ก็บ่ได้กินเลย
ปลาแดก ปลาแดกนี่มันสิพาให้เฮาคันแล้วก็แฮ่งบวมขึ้นซี้นะ
อืม
แม่น บ่แม่บ่ได้ให้กินปลาแดกเผ็ดก็บ่ได้ใส่สำนักเฮ็ดกินนี่ก็ใส่หน่อยหนึ่งเผ็ดให้เพิ่นน่ะก็ได้
เผ็ดเค็ม
แม่นี่แหละเป็นคนเฮ็ดให้กินก็ของกินของอยากก็ได้
แม่นๆแล้วก็
คลำความกินเนาะ
พยายามห้ามย่อของหนักเพิ่นว่านะห้ามย่อของหนักอันนี้เพิ่นแนะนำบ่ต้าแนวนี้นะ
แม่น
อยู่พุ่นนี่สิได้ย่ออยู่บ่
เออ โอ๊ยมันบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เอาลูกน้อยแหละ
อ๋อ
เอาลูกติ
แม่นมีแต่เอาลูกอยู่เรือน
บัดผัวเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังซั่น
ผัวเพิ่นก็ขายผักกั้งนำจีน
โอ้พอมีราย
กั้งน้ำจี
แม่น
ได้เนาะ
แม่นเงินเดือนก็บ่หลายดอกเดือนหนึ่ง3
วันเท่าไหร่ก็
ล้านปลายเพิ่นได้
โอ้สองล้าน
โอเคอยู่นะโอเคอยู่
นั่นแหละ บัดนี้เปิดเรือนก็เช่าเขาก็ซื้อ เรือนก็เช่าได้
เพิ่นเช่าเขาซื้อติ
แม่น
มีแต่ว่า
เออ
คลำเอานะ
พอแต่กุ้มว่าซั่นเจ้
ถึงเฮาไปกวดเบิ่งผลตรวจยังบ่ออกมานี่ก็แบบว่าถ้าว่าเฮาคิดกะว่ามันแม่นนะแม่นเฮาก็เริ่มคลำแต่ตอนนี้แล้วแหละ
คลำไว้ก่อนหั้นแหละ
แม่น
คลำไว้ก่อน
คลำเดี๋ยวนี้คุมื้อนี้ก็คลำได้แม่บ่ได้ให้กิน
กินหยังแหน่ได้
แม่ซื้อปลามาให้กิน้
โอ คลำเอา
ซื้อปลาซี้นหมูเพิ่นก็บ่กินดอกนะบ่
อืม
แต่ว่าบ่ได้เจ็บแบบว่ากัดยุบๆยุบๆเข้าบ่แบบว่ามีแต่ปวดธรรมดาเฮาเล็กน้อยนี่บ่
กิน ปวดอยู่แข้งเพิ่นปวดก็กัดนั่นแหละ แบบกัด กัดนำขอนำนี่แล้วก็ปวดแล้วก็แม่และนวดให้
แล้วก็พยายามแนวนี้
ใส่ยานวด
เพิ่นให้กินอัน น้ำมะนาวหั้นนะบีบน้ำมะนาวน้ำมะนาวอุ่น
อืม
แบบว่าบีบให้น้ำอุ่นซี้นะแบบกินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อซี้นะ จักดีแบบใดแล้วเนาะเพิ่นแนะนำบ่ต้าซี้นะ
แนะนำติแต่คอมเมนต์ FC ว่าเอาเครื่องแอลกอฮอล์เด้อมาต้มอาบว่าซั่น
อันนี้คือชาวบวมบ่เนาะหรือ
ก็มันคันบ่
จังหวะเห็น
ว่าจั่งใด
มันบวมมันเซาบวมบ่
FC เพิ่นได้คอมเมนต์มาเด้อ
แม่น
เครื่องแอลกอฮอล์มาต้มอาบซี้แหละ
แล้วก็หมากไม้ที่ดีที่สุด แม่นกล้วยกล้วยน้ำว้าเฮานี่กล้วยอันนี้แหละกล้วยบ้านๆเฮานี่
อยู่บ้านนี้
แม่น
กล้วยเพิ่นว่าหั้นนะ แล้วก็บ่กินเผ็ดกินเค็มนั่นแหละแล้วก็กะปิปลาแดกนี่โอ้เพิ่นห้ามเลย
บ่ได้กินจักอันดอกนี่บ่ได้กินจักอย่างแต่เพิ่นเป็นนี่บ่ได้กินเลย
โอ
แม่นๆเพิ่น้ห้ามเนาะจำพวกนี่
แม่นแหล้วเนาะระวังหั้นแหละเนาะระวังเอา
อืม แม่ก็แม่ผู้บ่ได้คลำก็คลำนำเพิ่นเลยบ่ได้กินปลาแดกบ่ได้กินหยังเลยได้แม่ก็ได้ <laughs> เหมือนเฮือนเลยคลำนำเพิ่น
แม่นๆ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เนาะ ไมค์ข้อยคือแดงเข้าแดงเข้าพวกนี้
แม่นบ่ไหม้เบิดบ่
แต่ก็ยังได้อีดอกจำบ่มีเสียงก็แม่นไมค์เบิด
คันว่าได้เงินไปแล้วเนาะได้เงินไปแล้วคือมื้อใดบัดนี้สิไปกวด
ฮ้ายแม่ก็อยากไปมื้ออื่นโลดใด
มื้ออื่นเลยบ่
แม่น
มื้ออื่นก็มื้ออื่นเนาะมีแต่ว่า เป็นจั่งใดก็ส่งข่าวบอกทางทีมงานแหน่เด้อ
โดย
สำ
เนาะ
โดยโดยโดย
คือลงไปทางสวรรค์พุ่นก็บอกเนาะเพราะมันใกล้เพิ่นว่ามันใกล้
เออ ใกล้อยู่
โดย
กัน
โดยโดย
เป็นจั่งใดก็สิได้อัปเดตเบิ่ง
แล่นลงไปเนาะเพราะว่าอยู่ทางสวรรค์ได้มื้ออื่นนี่
แม่น
แม่นใกล้กัน
โดย
เพราะว่างานเราไปหั้นนะ
ซี้นะ นี่ถ้าของแบบนี้เนี่ยมันลีลอมันท่าบ่ได้เดะ
โดย แม่นแม่ก็แฮ่ง
เข้าไปเข้า รักษาโลด
อืม
ฮ้อนรนอยู่แม่ก็ได้ฮ้อนนำเงินนั่นแหละอันใดก็หาเงินไสก็มันบ่มีอ้ายน้องกับลูกเต้าก็โอ้ยได้ให้ได้แต่ละพันหรือว่า2-3แสนมันบ่พอสิได้ไปโรงหมอซ้ำ
โดย มัน
ได้4-5 ล้านนี่ก็เอ้าถือว่าสมควรเติบหนึงแล้วเนาะ
โดย
ลองกวดไปเบิ่ง
โดย
ลองกวดลองเช็กเบิ่งว่ามันสิได้เท่าใด ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะไปบ่อนใหญ่
โดย
แม่น
เบิดจากว่าสวรรค์
แม่น
แล้วก็
บ่จักความเห็นแล้วก็เอา
เพราะว่าอยู่เวียงเด้เจ้าเคยไปบ่อยู่เวียง
หาเงินหาคำ
ไปโรงหมอ
เพิ่น
ไป3-4โรงหมอแล้วไปเวียงนั่น
ไปเวียงอะไร
ไปโรงหมอ103ก็ไปบัดนี้โรงหมอไชยเศรษฐาโรงหมอเมืองเพิ่นอีกก็2โรงหมอโรงหมอเมืองแฮ่งบ่จักหยังแหละ
อ๋อแต่ก็มิดจีรีคือเก่า
แม่น
สิดีติ
มีแต่ดาวๆแต่โรงหมอ103หั้นแหละดาวๆว่า กำลังเกี่ยวข้องอะนะ
อ๋อคลำอาหารการกินอยู่บ่ก่อนสิไปหาหมอ
อืม
คลำหั้นแหล้ว
อ๋อเพราะว่า ได้ยินเพิ่นเว้าว่าฉันสิไปตรวจไปหยังนี่เพิ่นบ่พากันกินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่นบ่
เอาเพิ่นให้อดซะก่อนแน่เนาะ
แม่นโอ้ยเพิ่นบ่อยากฮอดข้าวซ้ำนะแต่ละมื้อหั้น
อย่าเขาน้ำติ กินจักมื้อได้ซะน้องกินจักอันน่ะคาบได้ข้าวมานี่
อืม กินแต่เช้าพู้น
ข้าวเที่ยงได้อ บ่กินบ่
ตอนเที่ยงยังบ่ได้กิน
บ่อยากบ่หรือว่าจั่งใด
อยากอยู่จมอยากกินข้าวอยู่เมื่อกี้นี่ก็พอดีซุมลูกมาแล้วก็บ่ได้กิน
เอาจะให้เพิ่นหากินข้าวกินน้ำก่อนซั่น
อืม
เนาะโอ้ยหน่อยสิเป็นกระเพาะเพิ่มอีกเสียเงินตืมอีกแล้ว
มีแต่ว่าพุ่นแหละเนาะ
กินก็กินได้น้อยๆบ่ได้กินได้หลาย
มื้อจังว่ากันเนาะสิเป็นจั่งใดก็ได้
โดยโดยโดย
มีแต่ว่าเอาสู้ๆแล้วก็ดีเซาไวๆเด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็ขอให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC ถ้าว่าผู้ใดเนาะมีแนวทางฮู้วิธีหักสุมรักษาก็ มิ่นมาได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสาวนางเพิ่นก็อาการก็ถือว่า
โดย
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างอยู่นั่นแหละ
<chuckles> สมควร <chuckles> โดย
จักสิเว้าแบบใดสินะ
ก็ดัง
นั่งนานแล้ว
ต่างเก่าเนาะ
ดังที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาคือกันเนาะโอ้คนละคนเลยเนาะบ่จิตเนาะว่าซั่น
แม่น คนละคนเลย
โดย
โอ้ยเพิ่นไปเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินอิ่มกินพีนี่แหละ
เห็นนะ เลย เหยียดอวบอิ่มเนาะ
<laughs>
นี่คือเว้าให้หัวเด้อเนาะ
ว่าให้หัว
อย่าพอให้พอเครียดได้พี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้หายบ่ได้เครียด
โดยเอาหากินข้าวกินน้ำซะจ้ะเนาะ
โดย
โดยเอาสบายดี
โดยๆ
เอาสบาย
เด้อ
ๆ
ดีเด้อ
ฉัน
เจ้า
เนาะ
โด
สบายด
สบายดีสีบายดีเช้าไวๆเด้อมื้ออื่นจั่ง
ย เพิ่น
โดย
ใดก็แชตบอกนำแน่เนาะ
<laughs> แม่น
โดย
เป็นได้ดองกัน
โดย้
โอ เอาหักเพลงกัน
ลูกชายแม่แหล้วไปเอาลูกสาวเพิ่น
เอามีเมียแหละ
แม่น
ลูกผู้ใดอีกแหละ
อ้าวเฒ่าซุมผู้ชายเด้
โอ้ มีบ่แล้วก็ตอนนี้สร้างครอบครัวจะคนแล้วก็
อะสอง
สอง
แม่น
ครับผู้นี้
แม่นผู้นี้กับผู้อะ
เจ้าเริ่มมันมีครอบครัวปีใดปีกายนี่เลยบ่ ฮะ บัดสิยิ้มบัดสิหัวมันซะปีใดแหละเนาะ บ่จื้อโอ้ยเนาะสาวนางว่าแต่บัดนะโอเค <laughs> บ่จื้อเอาให้เพิ่นเช่าก่อนเดี๋ยวบ่ต้าสิถามเพิ่นก็คักแล้ว อันนี้ให้เพิ่นพักผ่อนซะก่อน <laughs> เช้ามื้อใดนี่ระวังสาวนางเนาะ ถามก่อน เอาก็คือเว้าแหละเนาะมื้อนี้ก็นำข่าวดีมาให้เพิ่นก็คือเอาเงิน ทางผู้ใหญ่เนาะทางบ่แสนบ่แสนก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่เอาเงินมามอบให้เนาะ ถ้าเป็นเงินบาทก็เกือบหมื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย 5 ล้านกว่าๆว่าซั่น เอาจังใดก็คือสิได้จบคลิปเด้อบาดนี้เด้อหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูใด ว่าจาใดเว้าบ่สมมาพระควรกะกะขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย